สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤษภาคม ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะย้ำเหมือนเดิมนะว่านี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อยากดูดวงส่วนตัว add Line มานะคะแต่คลิปนี้เนี่ยเป็นดวงทั่วไปนะคะมันอาจจะไม่ตรงกับชีวิตเราเพราะมันอาจจะตรงกับพลังงานของคนอื่น ชีวิตของคนอื่นนะคะเกิดขึ้นได้ หรือว่าเรื่องราวระหว่างเรากับเขาพลังงานมันสลับกันเป็น vice versa ก็เกิดขึ้นได้ รับชมไว้เพื่อเป็น guideline นะคะชาวราศีเมษมาดูกันหน่อยใน ช่วงนี้คนโสด ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงบ้างคะ ชีวิตเป็นยังไง ชาวเมษ Chariot King เหรียญ 6 เหรียญ 4 เหรียญ อัศวินไม้ ควีนถ้วย ควีนดาบ 9 เหรียญก็ยังพอใจจะโสด คนเข้ามามีไหม มี ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ energy ของคนคนนี้ ไม่ใช่เป็นคนที่แบบโสดแบบโสดอะโสดสนิทไม่ใช่ มีคนเข้ามาคุย มีกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก มีคนแบบจุ๊กจุ๊กจิ๊กจิ๊กอยู่ในชีวิตอยู่ แต่ว่าเป็นตัวเราเองอะนะคะ ที่รู้สึกว่า ยังไม่พร้อมหรือยังไม่ใช่ นี่คือ energy ของคนที่เทเขาอะไม่ใช่เขาเท อกหักทิพย์อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ ที่รู้สึกเสียใจเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะโดนเขาเทนะ แต่รู้สึกผิดว่าไปเทเขาแบบรู้สึกแย่ว่ะ ต้องปฏิเสธเขา แต่เขาก็ยังไม่ใช่จริงๆ ไม่อยากให้เขาเสียเวลากับเรา รับบทคนร้ายอย่างนั้นน่ะ รับบทตัวโกงซะ อย่างเงี้ยนะคะ เพื่อจะให้มันจบไม่ต้องเสียเวลาทั้งเขาทั้งเรา เป็นตัวร้ายยอมเป็นตัวร้าย ขอดูความรู้สึกที่ คนอื่นเขามองคุณหน่อย คนที่เคยคุยกับคุณดีลกับคุณน่ะ คนอื่นเขามองคุณเป็นยังไงในตอนเนี้ย คนเหล่านั้น เขามองว่าชีวิตของคุณน่ะ คุณน่ะทำให้ตัวเอง คือคุณเป็นคนทำให้ทุกอย่างมันแย่ เขารู้สึกว่า ปัญหาคือเราอะ ทำไมเราถึงไม่ยอมปรับเปลี่ยนตัวเองล่ะ ในเมื่อรู้ว่าตรงนั้นยังไม่ใช่ ตรงนี้ยังไม่ใช่ เขารู้สึกว่าคุณน่ะไม่พร้อมที่จะปรับตัวหาใครเลย คุณก็ยืนยันที่จะเป็นตัวของตัวเองอยู่แบบนั้นแหละ แล้วคุณก็มาบอกว่าเราเข้ากันไม่ได้ ก็เข้ากันไม่ได้ดิ ก็คุณไม่ปรับตัวหาผมอ่ะ คุณไม่ปรับตัวหาฉันน่ะ แบบเนี้ย อันนี้คือความรู้สึกของคนที่ดีลกับคุณ เขารู้สึกแบบนั้นนะคะ แล้วคุณก็จะมาโยนว่าแบบเราเข้ากันไม่ได้ คุณเป็นอย่างนั้น คุณเป็นอย่างนี้ ผมเป็นอย่างนั้น ผมเป็นอย่างนี้ เขาก็รู้สึกว่า แล้วทำไมเราไม่ลองพยายามก่อนล่ะ เราไม่ลองพยายามเข้าหากันก่อนอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าเรายังพยายามไม่พอในการที่จะปรับตัวหรือว่ายังพยายามไม่พอในการที่จะไปด้วยกันเนาะ แล้วความรักชาวเมษจะเป็นยังไง ช่วงนี้แอนว่านะจากไพ่อะอยู่แบบคุยกันแบบเพื่อน หรือถ้าคุยกันแบบ คือเป็นเพื่อนกันอะดีที่สุด เอาอย่างนี้ตัวเรายังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์แบบลงหลักปักฐานขนาดนั้นนะคะ ณ เวลานี้ตัวคุณน่ะ ยังอยากที่จะสร้างชีวิตหรือ เผชิญกับปัญหาชีวิต ในระดับหนึ่งอยู่อะ หรือรู้สึกว่าโอ้โหเศรษฐกิจสังคมตอนนี้มันแย่ มันเครียด มันหลายอย่าง มันรุมเร้า เราควรจะไปทางไหนดี เรียนจบแล้วจะทำงานอะไร หรือณเวลานี้อยากทำธุรกิจ ธุรกิจก็แย่ อยากเปลี่ยนงานก็เปลี่ยนไม่ได้ กลัวหางานใหม่ไม่เจออะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นณเวลานี้นะ แอนว่าช่วงนี้ชาวเมษ happy ที่สุดคืออย่าไปเอาใครเข้ามาในเวลาที่เรายังไม่พร้อม ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้เจอใครสักคนนึงที่เรารู้สึกว่าใช่จริงๆ เราอย่าไปทำให้เขารู้สึกไร้ค่า อย่าไปทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องมีคำถามว่าเขาผิดอะไร เขาผิดตรงไหน ทำไมเราไปเทเขา ทำไมเราไปแบบ ทำร้ายเขาอะไรแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะอยากให้รอจนกว่าคุณจะพร้อมจริงๆ รู้สึกเปิดใจจริงๆ เอาตัวเองเข้าไปในชีวิตคนอื่นเพื่อเป็นของขวัญให้กับเขาอะค่ะ ไม่ใช่เพื่อไปเป็นฝันร้ายให้กับเขา หรือไม่ใช่เพื่อทำให้เขารู้สึกว่าเราไปพรากช่วงเวลาดีๆของเขามา หรือทำให้เขารู้สึกไร้ค่า อย่างที่บอกอยู่กับคำถามว่า ทำไมอ่ะ ทำไมเขาผิดอะไร อะไรแบบนี้ เขาไม่ดีตรงไหนแบบเนี้ยนะคะ อย่าทำแบบนั้นนะ ทีนี้มาถึง คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวราศีเมษลัคนาเมษเป็นยังไงบ้างคะ ไปต่อกันได้ แต่ไปแบบสะบักสะบอมหน่อย ช่วงนี้มีปากเสียงทะเลาะกันงอนกันบ่อยเหลือเกินนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจบเรื่องนั้น เดี๋ยวมีเรื่องนี้ เดี๋ยวจบเรื่องนั้น เดี๋ยวมีเรื่องนี้ อย่างเงี้ยนะคะ ไม่จบไม่สิ้นสักที แต่ว่าถามว่าความสัมพันธ์ไปต่อได้ไหม ไปต่อได้ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ยังไม่อยากเลิกกันหรอก คือ คุณกับเขารู้สึกดีต่อกัน แต่มันยังมีนิสัยบางอย่างที่มันยังแบบ มันยังมีนิสัยมีอีโก้ หรือมีปัญหาบางอย่างที่ความคิดทัศนคติหรือความเชื่ออะไรเงี้ย มันไปกันยังไม่ได้อะค่ะ มันอาจจะต้องการเวลาหรือต้องการการเรียนรู้กันมากกว่านี้ ความรู้สึกที่เขามีต่อเราคืออะไรคะ เขาอยากจะคุยกัน ให้แน่ใจอะ ถ้าอยากจะ ความสัมพันธ์เนี้ยเขายังถ้าจะต้องพัฒนาจริงๆนะเขารู้สึกว่าเขาขอดูไปก่อนเพราะอย่างที่บอกในใจเขาอะเขายังรู้สึกอีกหลายอย่างเลยอะยังมีอีกหลายอย่างที่เขาไม่แน่ใจยังมีอีกหลายอย่างที่เขารู้สึกว่าโอ๊ยมันจะปรับหากันได้ไหมวะมันจะเข้ากันได้จริงหรือเปล่าเนี่ยอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นนะคะณเวลาเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากตัดสินใจผิดพลาดเขาขอดูเราไปก่อนขอคุยกันไปก่อนไม่อยากเร่งรัดไม่อยากเร่งรีบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราเองอะก็ ถ้าเราไม่คาดหวังเยอะจนเกินไปอะเราจะมีความสุขนะกับความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนเขาต้องการเวลาค่ะเขาต้องการความสัมพันธ์ที่แบบ คู่ควร คู่ควรจริงๆคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวที่ดี ครอบครัวที่ดีไม่ได้หมายถึงว่าเขาต้องรวยอย่างเดียวแต่เขาโตมาในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องอะไรคือ กิริยามารยาทดีการศึกษาดีหรือว่าอบรมสั่งสอนเขามาหรืออาจจะหมายถึงเขารวยจริงๆเป็นคนที่มีเกียรติยศเป็นตระกูลมีชื่อเสียงเพราะฉะนั้นเวลาเขาจะคบใครจะทำอะไรเนี่ยเขาจะต้องแคร์ครอบครัวหรือแคร์ผู้หลักผู้ใหญ่พอสมควรนะคะกลัวว่าเดี๋ยวพาเข้าไปแล้วมันจะมีปัญหาหรือพาไปแนะนำแล้วมันจะอย่างง้นอย่างนี้หรือเขาอาจจะอยู่ในสังคมที่รายล้อมด้วยคนที่แบบ บุคลิกเขาจะต้องเป็นคนที่น่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นแฟนอ่ะก็ต้องไม่ทำให้ลูกน้องมองเขาไม่ดีหรือเสื่อมศรัทธาอะไรประมาณนี้นะคะอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงสำหรับคู่นี้ให้เขามั่นใจเนาะ ทีนี้ มาถึงคนมีคู่ชาวเมษ คนมีคู่ชาวราศีเมษลัคนาเมษเป็นยังไงคะความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ หนึ่งเหรียญ เจ็ดดาบคิงเหรียญ หกดาบ เป็นปัญหาระวังจะทะเลาะกันเรื่องเงินเงินทองทองหรือเรื่องของมีค่าเรื่องทรัพย์สินเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ เรื่องการใช้เงินของอีกฝ่ายหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าช่วงนี้มันเกินไปนะคะช่วงนี้มันเกินตัวหรือว่าอันนี้ยังไม่จำเป็นอย่าเพิ่งซื้อได้ไหมอันนั้นยังไม่จำเป็นอย่าเพิ่งใช้ได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองหรืออะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องค่อยๆคุยกันบางทีอ่ะเมื่อก่อนนะคะเราอาจจะ support เขาได้หรือเขาอาจจะ support เราได้ในเรื่องของการใช้จ่ายการกินอยู่แต่ณเวลานี้มันอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปแล้วมันไม่ได้เหมือนเดิมมันให้ไม่ได้เหมือนเดิมอะนะคะขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อย เขาเองก็อยากที่จะดูแลเราให้ได้เท่ากับที่เคยให้ได้ในอดีตอะค่ะแต่ว่าณเวลาเนี้ยเขาทำไม่ได้จริงๆทุกอย่างมันจะต้องเป็นไปตามเหตุผลเนาะบางทีเราขอเขาอะแต่เขาซื้อให้เราไม่ได้หรือเขายังให้เราไม่ได้เดี๋ยวนี้ นะคะ แล้วเราก็โกรธแล้วเราก็งอน แล้วเราก็รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่รักเขาโน่นนี่นั่นน่ะ ทั้งที่ความจริงแล้วเขาอาจจะกำลังสู้สุดใจอยู่ก็ได้ เพื่อที่จะเอาเงินมาใช้จ่ายเรื่องที่มันสำคัญกว่านั้นน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจกันนิดนึงชาวราศีเมษค่ะ ในช่วงเวลานี้นะถ้าไพ่สลับกันก็อาจจะเป็นเราที่ต้องเข้าใจเขาหรือเขาเข้าใจเรานะ เพราะว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ ตัวเขาเองก็พยายามออกจากบ้านทุกวันคิดทุกวันว่าวันนี้จะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย ควรจะทำอะไรเพิ่มไหมควรจะหาเงินตรงไหนหรือว่า อนาคตมันจะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้รู้ว่าเขาเองก็เสียใจที่ยังทำให้ไม่ได้ตามที่เคยพูดกับเราไว้ แต่ว่าเขาก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเขาแบกภาระมากมายอยู่แล้วนะคะ อย่าให้เขาต้องแบกความหวังอะไรที่มันเกินไปในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนคนนี้เขาอาจจะมีภาระในการที่จะต้องดูแลครอบครัว ดูแลคุณพ่อคุณแม่หรือดูแลคนอื่นในคนในปกครองอยู่บริวารอย่างเงี้ยนะคะ ภายนอกอาจจะทุกคนอาจจะมองว่าโอ๊ย ไม่มีอะไรหรอก perfect มีตังแต่ภายในไม่มีใครรู้หรอก ยิ่งคนที่เขามีกิจการใหญ่โตอ่ะเขายิ่งต้องแบกภาระไว้บนบ่าเยอะนะ ไหนจะค่าลูกน้องค่าต้นทุนต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องคิดเยอะกว่าคนอื่นอีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกำลังใจให้กันดีกว่าชาวราศีเมษนะคะ อย่าให้เขาต้องอยู่ข้างนอกก็กดดันกลับมาในบ้านก็กดดันอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่มีความสุข โอเคชาวเมษค่ะ ครบแล้วทั้ง3สถานะเนาะ เดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ